สแตมป์สี่ก็คือสองสแตมป์ถ้าเกิดได้ครบทั้งห้าครับถือว่าได้สามสแตมป์ไปนะครับผมมีท่านใดสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามอะไรไหมครับ เอาไม่ต้องให้แตกครับผมให้ขึ้นมาเป็นครับ พอถึงปริมาณครับปริมาณที่อยู่ตรงนี้นะครับ ครับปริมาณหรือว่าคุณค่าที่น้องหมาต้องการครับ
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ววงกลมมันจะขึ้นหรือไงฮะ
อ๋อลูกโป่งครับ
อะไรมันจะ
ลูกโป่งค่ะ
ไปลูกโป่งขึ้นไปเรื่อย
อ๋อลูกโป่ง
ลูกโป่งเหลืองๆค่ะ
ๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักหนึ่งอันครับผม
อ๋อโอเค
อ่า ค่ะ
โอเค
เราไม่ต้องสนใจด้านล่างเท่าไหร่ครับให้ดูปริมาณครับตรงลมนะครับขึ้นไปครับให้เท่ากันนะครับบางทีบางอันก็อาจจะสูงก็อาจจะต่ำกว่าแต่ว่าเราต้องการให้ได้ปริมาณที่ถูกต้องเท่านั้นเองครับ
ตรงปลาย
โอเค
เลยนิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับผม เลยนิดหน่อยเดี๋ยวน้องหมา
ทำพร้อมกันสองอันได้ปะคะ
ครับทีละสองท่านนะครับ
ไม่ทำพร้อมกันสองคนได้ปะ ได้ปะ
คนหนึ่งทั้งห้า
โอเค
ได้ปะ
ห้าอันเลยนะคะ
ครับ แต่ละท่านจะมีเวลาหนึ่งนาทีนะครับในการสูบทั้งห้านะครับ
แปลว่าได้ใช่ไหมสอง
ให้ไปแอบซื้อขาวเนี่ย
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเลย
ขอสองเดียวด้วยนะ ไปเลยไหมโชว์เลยไหม
เลย
โอเคคุณออย
ร้อยให้ให้แข่งกับ
ใจเดี๋ยวดูดิ
ค่ะขออีกท่านค่ะ
ขอคนหนึ่งค่ะ
ทศ
สู้เลยขอคนหนึ่ง
เออ
ครับครับหนึ่งท่านครับ
ค่ะพี่ทศค่ะแข่งกันเลย
เอาคนอื่นมั่งไปแข่งกับออยมารอบหนึ่งแล้ว
คุณหมอสู้สู้
ไปให้ไหม
ศูนย์สามแปดเชิญค่ะ
เออขอดูขอดูคนอื่นก่อน
พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับผม
ไม่เอาเลยวันนี้
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
แล้วก็ไม่ค่ะไม่ค่ะโอ้ย
ครับอย่าให้เลยนะครับอย่าให้เลยครับเดี๋ยวน้องหมาจะลงทุนนะฮะ
ไม่ผิดสอง อย่าให้เลยนะไม่ค่อยดีนะคะ
นี่หนึ่งสองผ่านครับสามผ่านครับ
ว้า ว สอง ได้ค่ะแค่วันสามสี่
รอยครับ
อันที่สามอันที่สามอีกอันนึงอันที่สาม
รู้สึกว่าอันสุดท้ายน้องลงทุนไปเรียบร้อยแล้วครับ
อันที่สามพี่ออยอันที่สาม
โอเค
อันที่ห้าเลยไปแล้ว
โอเคครับอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีหมดนะครับ
สามสามมาขึ้น
ยังมีเวลาครับผมอีกสามสิบวิครับ
แล้ว
เอาแบบอย่างนี้เลยวะ
ยุบลงอ่ะ อันที่ผ่านแล้วโอเคครับ
ทีละสามเลยใช่ไหม
อันนี้ดูง่าย
เนี่ยมันยุบลงอ่ะ
อย่างเมื่อกี้ผมว่ายาก
อ๋อถ้ายุบลงอันนั้นผ่านแล้วโอเคครับแต่ว่าผม
โอเคค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไปเลย
โอเคครับคุณเจ้าเทคนิคครับ เอาครับผมเติมอีกหน่อยครับเหลืออีกห้าวิครับหนึ่งสองสามโอเคครับเรียบร้อยครับผม
โอเค โอเค เรียกว่ากินไปแล้วลวงออกมา เข้าห้องน้ำมาอีก
นี่นะครับ
เดี๋ยวรอ
โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับคู่ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผม
ทำได้ทั้งคู่ค่ะ
ครับ คู่ที่สองเตรียมตัวนะครับ